ข่าวที่น่าสนใจวันนี้นะฮะ เมื่อวานเนี่ยมันมีการประกาศตัวเลขตัวหนึ่งที่น่าสนใจออกมา มันคือตัวเลข พี พี ไอ อ่า พี พี ไอ เนี่ยเราวัดเรื่องของดัชนีผู้ผลิตเนาะ เนื่องจาก พี พี ไอ เนี่ยแล้วเป็น พี พี ไอ ของจีนด้วยนะ พี พี ไอ ของจีน จีนเนี่ยเป็นโรงงานโลก มีโรงงานเยอะแยะมากมาย แล้วการประกาศ พี พี ไอ ของจีนมันก็เลยสำคัญไงว่าสถานการณ์โรงงานของจีนเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งต้องบอกว่าออกมาดีมากเลยนะ ผมอยากให้ฟังนักวิเคราะห์วันนี้คุณเดวิดชีนะฮะ วันนี้เดวิดฉีนั่นแหละ คือน่าจะเป็นน่าจะเป็นฉี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดี มาวิเคราะห์เรื่องของ พี พี ไอ ที่เกิดขึ้นนะ ว่า พี พี ไอ เนี่ยมันออกมามันดูดี แล้วมันดูดีทุกมิติ มันเด้งขึ้นหมดเลยนะครับ ดูว่าเขาวิเคราะห์อย่างไรนะฮะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ไป
How should we interpret this data?
Yeah, as uh, we just said that uh, February is the first month that we have uh, no other components disturbing the, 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 the number because uh, we reopened in last November, and then December we had the uh, we, all, we were peaking the pandemic. Also in January it was the Spring Festival. So when it comes to February, we have the full month that um, benefiting from the reopen. So that, uh, well, I think the good number itself is not a surprise. What, what surprised us is the, it is so strong.
Hmm. Well,
อ่ะก็บอกว่าไม่ได้เซอร์ไพรส์นะ <coughs> เซอร์ไพรส์อย่างเดียวคือมัน so strong ไม่ได้เซอร์ไพรส์เพราะว่ามองว่าเอ่อปิด เพราะว่าจีนปิดประเทศมานาน แล้วจู่ๆก็มาเปิดประเทศนะฮะพอเปิดประเทศปั๊บมันก็ต้องมีdemand เข้ามานะฮะแล้วก็มาสั่งของ งั้นโรงงานจีนก็ต้องผลประกอบการดี มันก็ไม่เซอร์ไพรส์นะแต่ว่าเซอร์ไพรส์ว่ามันโอ้ very strong นะก็ออกมาให้ความเห็นแล้วกันนะเพื่อนๆที่บอกว่าจอส้ม ใช่ฮะ จริงๆจอมันไม่ส้มนะ แต่ว่าสายมันไม่ถึงไงผมก็เลยต่อเข้าอะแดปเตอร์อีกตัวหนึ่งแล้วอะแดปเตอร์ตัวนี้อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะ มันก็เลยจอผมมันไม่ส้ม แต่ว่าพอออกตรงเนี้ยมันก็ส้มนะ แต่ว่าผมมองว่ามันก็สวยดี <laughs> มันก็จะถนอมสายตาเพื่อนๆไง ไม่ขาวเกินไปนะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคอมใหม่มาก่อน ตอนนี้ผมไม่อยากยุ่งอะไรกับมันนะ <laughs> คอมใหม่มาผมจะเซตใหม่หมดเลยแล้วกันนะ ตอนนี้ก็ตูตูใช้ไปก่อนนะ เจอเวอร์ชันสีเหลืองๆไปนิดนึงแล้วกัน เเขามองว่ามันมันดี มันดีแล้วก็ไม่แปลกใจแล้วมันก็ so strong อ่ะแต่ดูนักข่าวถามเจาะต่อนะ
Well, d- is there a sense? Oh, before I ask you the question, actually, let me just go through the subcomponents just in case you weren't able to see.
โอ้ เนี่ยคุณดูนะ ฮะ สี่บรรทัดนี่ดีหมดเลยนะ
Output was from forty-nine point eight to almost fifty-seven.
Production ดีขึ้น New order ดี ขึ้น
New orders up to fifty-four.
อืม
Inventories
Inventory
almost at fifty. We haven't been at fifty in a long time on inventories.
ไม่เคยขึ้น ห้าสิบ มาแล้วนานแล้ว
Employment back above fifty, very good.
Employment ก็ very good
Supplier delivery times, do we get supply chain kinks getting worked out of the system? It looks like from this fifty-two number, also an improvement here.
What do you think the challenges are, given how high and the basis right now?
อืมคือดีทุกตัวเลย อะ
Well, I think, uh, reading from the numbers, you know, our conclusion is that definitely it is a recover, recovery that is, uh, on the road, on the way.
Export ก็ดี อืม definitely recovery นะ
So that, uh, what you can, we can say is that, uh, I think, uh, the, uh, the, the economy, uh, is gonna to continue to, uh, benefit from the o-, reopen in the next couple of months.
อืม อืม
Uh, remember one thing is that last uh, March, we had the lockdown in Shanghai, right?
อืม
Mm. So that if we look at the year-on-year number in, uh, March and, uh, April and even in May, we will,
อืม
we will also see some good numbers, uh, particularly for the year-on-year com- comparison.
อืม อืม
Uh, what? How will the next P B O C, P B O C governor look at all this and look at what needs to be done to the economy now?
อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ก็พูดถึงอีก เอ่อ government ที่จะมารับช่วงต่อนะ ก็ประมาณนั้น แต่ว่าประเด็นเนี้ยเดี๋ยวผมจะพูดต่อนะฮะ ผมก็เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย <laughs> เอางี้ดีกว่า ผมทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย ก็เขาออกมาพูดว่ามันก็เป็นทิศทางที่ดีนะ มัน very strong แล้วก็ ไม่ได้แปลกใจนะ มันก็ดี เพราะว่าเราปิดประเทศมาตลอดนะ ล็อกดาวน์ด้วย แล้วตอนนี้เปิดปั๊บ เห็นไหม demand ก็กลับมา โรงงานก็กลับมาคึกคัก เยี่ยมนะ หลังจากนี้ก็มองว่าจะดียาวๆเลยนะฮะ เดี๋ยวประโยคท้ายๆเนี่ย ถ้าฟังไปตอนจบจะดียาวๆไปหลายเดือนเลย เทรนด์มันค่อนข้างไปในทิศทางที่ดี แต่ผมกลับมองอีกแบบหนึ่งนะฮะ ตัวเลขที่มันขึ้นมาเป็นแบบเนี้ย มันดีขึ้นมาเนี่ย คุณต้องบวกเรื่องตรุษจีนไปด้วยนะฮะ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมต้องพูดเรื่องนี้ แต่เขาไม่ได้พูดนะ เขาไม่พูดเรื่องตรุษจีน โอเค มันเป็นเรื่องของไอ้ตัว pandemic ที่เปิด เปิดขึ้นมานะ เปิดประเทศปั๊บ demand มันก็เข้า อันนี้ผมเข้าใจเลย เห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ว่าคุณมาเปิดประเทศตอนตรุษจีนนะฮะ งั้นมันจะเป็นช่วงการเปิดประเทศที่มีทั้งการหยุดของโรงงานด้วยนะฮะ คุณต้องเข้าใจก่อนว่า เอ่อ อย่างผมเนี่ยทำ เอ่อ ดีล ดีลกับจีนบ่อยนะ เยอะด้วยนะฮะ เวลาโรงงาน เวลาลูกค้าจะสั่งของจีนเนี่ย เป็นอันรู้กันเลยนะว่า เฮ้ย จะตรุษจีนละ เราต้องสั่งของตุน เพราะคนจีนเวลาหยุดตรุษจีนมันยาว หายไปเดือนหรือ สอง เดือนซะด้วยซ้ำนะ เพราะ material บางอันมัน delay บางทีเดือน สอง เดือนค่อยได้ออเดอร์นะฮะ อันเนี้ย demand มันจะอั้นอยู่แล้วนะ ในมุมของตรุษจีนเนี่ย ทุกๆปีเนี่ย พอเปิดตรุษจีนมาปั๊บ มันก็จะถล่มมาอะมา มา มาสั่งกันอยู่แล้ว ต่อให้มันไม่มีการเปิดประเทศนะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยต้องประเมินก่อนว่า ไอ้ตัวเลขที่ขึ้นมาเมื่อตะกี้เนี่ย มันขึ้นเพราะตรุษจีนหรือขึ้นเพราะเปิดประเทศนะ เพราะว่าคุณกำลังวัด February กับ January February เนี่ยมันคือเปิด เปิดตรุษจีนไงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สองตัวเลขเนี่ยมันต้องให้ชัด ผมกลับมองว่าถ้าจะให้ชัวร์ต้องดูเดือนหน้า เดือนหน้าที่มันล้นพ้นตรุษจีนแล้วเนี่ย ไอ้ตัวเลขเหล่านี้ พี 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 เอ็ม ไอ เนี่ย Production New Order New Order นี่หมายความว่าต้องเทียบกับ Order เดือนที่แล้วนะ ว่าเดือนที่แล้วไม่สั่งแล้วเดือนนี้สั่ง New Export เหมือนกัน เดือนที่แล้วไม่สั่ง เดือนนี้สั่งนะ แล้วก็ New เอ่อ Input Price เนี่ย มันแตกต่างขนาดนั้นไหมนะ ถ้ามันต่างกันขนาดนั้น อ่าหรือมันยังมี trend up เนี่ยอันนี้อาจจะเริ่มยอมรับแล้วว่าเฮ้ย เปิดประเทศมันเริ่มได้ผลนะแต่ว่าถ้ามันกลับไปตก นะหรือมันเท่าเดิมมันไม่ได้มีอะไรมากกว่าเดิมอ่ะสงสัยอันนี้จะเพราะว่าตรุษจีนมา <laughs> อันนี้ความรู้สึกผมนะก็ เห็นด้วยกับเขาแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับเขาด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับรายงานจาก Bloomberg นะครับที่เริ่มรายงานว่ามีการ rebound ทาง economy นะฮะสำหรับผมก็อย่างที่บอกก็ต้องดูเดือนหน้านะเดือนนี้มัน พูดยากมัน rebound จากตรุษจีนด้วยโอเค ป่ะ เอ่อเนื่องจากเมื่อวานมีการประกาศ พี เอ็ม ไอ ที่ออกมาสวยงามนะฮะก็ Bitcoin ก็ขึ้นเลยทันทีตอนตอนประกาศ พี เอ็ม ไอ เนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ นะจำขึ้นมาถึงแม้ว่าตอนจบก็จะกลับมาประมาณเดิมๆนะฮะก็เอาไปรายงานแล้วกัน CoinDesk ก็มีรายงานการปรับตัวขึ้นนะฮะแปลกนะตอนนี้ Bitcoin เนี่ยเริ่มมีการขยับตามตัวเลขเศรษฐกิจจีนแล้วนะ <laughs> ตอนนี้ตอนนี้ชีวิตเริ่มอยู่ยากขึ้นเรื่อยๆแต่ก่อนกูเฝ้าแต่ตัวเลข ยู เอส เศรษฐกิจ ยู เอส เป็นยังไงปรับเปิบ เดี๋ยวนี้ <laughs> ตัวเลขจีนก็วิ่งด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย โลกเริ่มอยู่ยากนะสมองเราจะระเบิดก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะผมตาม <laughs> ตามข่าวเยอะผมเริ่มจะระเบิดแล้ว <laughs> China Factory Active นะ Activity Grow Further นะครับก็เป็นรายงานตรงกันนะทั้ง ซี เอ็น บี ซี ทั้ง Bloomberg รายงานทิศทางเดียวกันว่า พี เอ็ม ไอ ออกมาดีทุกอย่างไปข้างหน้าสวยงามนะก็ผมเอามาสรุปให้แบบนี้แล้วกัน